ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสียงเจ้าแจ้วมาอีกแล้วค่ะ บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อเนาะค่ะเนาะ มาทักทายเดี๋ยว FC จะลืมกัน บ่ได้ ติดธุระค่ะ ยุ่งๆ ก็เลยไม่ได้ทำ วันนี้ก็ไปกรมที่ดินค่ะ ไปโอนที่ให้ลูกค้า ลูกค้าจ่ายตังค์เสร็จก็โอนบ้านโอนที่ค่ะ ไปตั้งแต่กี่โมงอะ ทนายนัดไปบ่าย 2ค่ะ เพิ่งเสร็จกลับมาถึงบ้าน6 โมง อันอยู่ต้นอัน กรมที่ดินเห็นไหมคะกระท่อนสองต้นโอ้ยลูกกระท่อนมันหล่นเต็มกอง
โดนรถถังพวะเลยอ่ะตกใจ
แต่ เหรอ ค่ะ เก็บมานะคะ ไม่ได้ซื้อค่ะ ไปเก็บมานะคะ หลายโพดค่ะ หลายแต่ว่าเขาเอามาซัมนี่เพราะว่ามันตกมันแตกไหมคะมันแตกไอ้ที่ไม่แตกเราค่อยเอา มันหล่น ไม่ ปกเป็กปกเป็กอยู่ค่ะปัดลูกระเบิดลง ก็เลยแวะตลาดก็ได้ทุเรียน มา กินแล้วหมดแล้วนะคะ <laughs> เหลือแต่ทุเรียนทอด กินน้ำทางค่ะ เบิดจ่อยทุเรียนกันเลย แซ่บหลายค่ะ เจ้านี้อร่อย จอบไหมคะเจ้านี่ละถึกปาก ราคาไม่แรงเกินโอ้ย150 บาทพุทธค่ะกิโลหนึ่งแพงบอกแพงอยู่ได้ดีว่าไม่ต้องซื้อแพงกว่าหมู150 บาทค่ะต่อกิโลพูดนะ แพงค่ะ ว่ามันฮอดหนาทุเรียนอยู่หมองอื่นก็ขาย120 120ร้อยอัน120 140ค่ะ แต่เพิ่นนั่นขาย150เพิ่นทุเรียนเพิ่นแซ่บเนาะค่ะเนาะเปลือกบาง อันก็เลยซื้ออัน แบบทอด100 บาทค่ะ ซื้อมาให้ลูกสาวเพิ่นมักทุเรียนทอด
มันแซ่บหลายมันกรอบ
คุณแม่ก็ไปได้อันนี้มาได้ปลาแห้งนะคะ
ปลาแห้ง ปลาแห้ง
ปลาแดดเดียวไม่ใช่ปลาแห้งหรอกปลาแดดเดียว
แม่ปลา ปลาเด็ดเด่น
แกซื้อตลาดแม่น้ำค่ะ
อันนี้ปลาหัวหักเหรอ
ไม่ อันนี้ปลาหัวหักนั่นแหละลูก
เข้าเลย
แต่เขาเอาเป็นปลาไม่หัวไม่หักให้เรา เพิ่นว่าปลาหัวปลาทู
ที่มันโดนตัดตรงท้องใช่ไหม
ก็จะเตรียมเป็นอย่างจะทำ ผัดเผ็ดค่ะ ใส่โนได้หนอเหลียง ของที่แม่น้ำ50 บาท ถูกมากค่ะ50 บาทพุทธนะ
แล้วก็มีต่อด้วย
ได้ปักหลาย มีต่ออะไรในต่อลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่สตอสตอ
มีสตอค่ะ
สตอแม่สตอเรียก
มันละ50 บาทค่ะ สตอข้าว
ว่าสตอ
สตอข้าวได้นี่ค่ะ
สตอชอบกินกับ
นี่เบิดนี่200 บาท โอ้
สตอชอบกินมันอร่อย
ย ยามบ่อันน่ะนะยามบ่แม่นหนาสตอนะคะ สามฟัก50บ่ได้มากทีแนวนี้เด้อค่ะ อันนี้ลูกเม็ดทีเม็ดสวยมากเลย ที่แม่น้ำน่ะถูก แต่ว่ามันไกลนะคะ ถ้าบ่ได้ไปธุระเนี่ยก็สิบ่ได้แวะ อันนี้ไปผ่านน่ะค่ะ ไปกรมที่ดินก็เลยแวะ ดูเม็ดสตอให้ดู เม็ดเรียงกันแบบสวยมากเลย สะอ่อนค่ะ อุ้ย เงินเบิดกระเป๋าซื้อถ้าเงินบ่เบิดสิหอบมาอยู่ โอนก็บ่ได้บัดนี้แบตเบิดเลย ได้ซ้ำนี้เม็ด โอ้ เม็ดแต่เม็ดงามๆค่ะ ดู เงินไม่ตังไปตลาดไม่พอ ไม่ตังน้อย อัน ก็จะเตรียมผัดเผ็ดสตอกับผัดเผ็ดหน่อเหลียงให้สามีนะคะ ว่าแม่นผัดเผ็ดดอก แกงล่ะค่ะ เพิ่นบ่มักแห้งๆ ใส่น้ำเอาเจาะน้อยๆ น้ำกะทินะคะ เตรียมมาพร้อมเลยได้ สามีจะกินผัดหน่อเหลียง กับลูกสาวจะผัดสตอค่ะ มาทักทาย FC ค่ะ เอาสตอมาให้ดู กับจุดประสงค์เก็บกระท้อนดอนเช เก็บกระท้อนอยู่กรมที่ดินนี่เนี่ยค่ะ สะอ่อนเขาเจ้าบ่กินไหมค่ะ หล่นแตกกองบักใหญ่หนึ่งนะ เฮาก็ไปเก็บมาตัว ก็บ่กล้าเก็บได้ทีแรก เพิ่นพาเก็บ คนที่ไปกรมที่ดินน่ะ เขาเจ้าเก็บกัน เฮาก็เลยเป็น <laughs> เห็นหมู่เก็บ ก็เลยเก็บนำหมู่ <laughs> ของเพิ่นยังได้บ่ได้งาม ของเฮามันด้วยนี่สวย มันหล่นปุ๊โลด รัฐก็เลยบอกว่ารัฐจองว่าซั่น เอาตาเพิ่นว่า มันหล่นดังปุ๊ ปุ๊นี่ยังมันปุ๊ใส่อันหลังรถ ถ้ามันลงใส่พื้นคือสิแตกค่ะ แถวก้อนหิน รัฐจอง ลูกนั้นรัฐจอง เอาตา อ่ะ ยายเขาจะไปกรมที่ดินกัน ค่ะ มาทักมาทายซื่อๆเด้อมื้อนี้เด้อ โอ้ย จักสิเอาคอนเทนต์หยังมาฝากเนาะ คันว่าสิไปขับรถไปก็ อุ๊ย ไกล บ่ได้ถ่าย บ่ได้ถ่ายเลยค่ะ บ่ได้จับไมค์มาถ่ายรอบเกาะนะคะ มันไกล ก็เลย นิดน้อยทักทายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ อัน ใกล้จะเสร็จธุระและใกล้จะได้เดินทางแล้วค่ะ ที่ไม่ค่อยลงคลิปก็รอไปเก็บตอนคลิปเดินทางไปบ้านป่าป่าแล้วกัน อีกไม่กี่เดือนค่ะ น่าจะไม่เกิน น่าจะหลังสิงหา หลังสิงหาก็ได้ไปแล้วค่ะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ถ้าบ่สงครามรัดหน้าเด้อค่ะเด้อ ถ้าสงครามรัดหน้านี่บ่ได้ไปเด้อเด้ สะออนหมากเนาะค่ะเนาะ สะออนเม็ดมันเรียงอัน เรียงเป็นที่มากเลยค่ะ ดูเม็ดสวยมากเลย ถ้าได้แบบนี้ก็ชื่นใจ ตอนไม่ใช่หน้าสะตอนะ โอ้ย ขยงขยงเม็ดหนึ่งอยู่จุ่มหนึ่ง อันหนึ่งอยู่หม่องหนึ่ง จำได้ไปเกาะพะงัน ลงท่าเรือกลับมาสมุยนี่แหละค่ะ หลายปีที่ผ่านมา ซื้อเพิ่นหัน200ค่ะ ผัวบ้าไงหนึ่ง ตอนนั้นยังบ่ทันได้ลง YouTube บ่ทันได้เฮ็ดอันคลิปเนาะค่ะเนาะ เพิ่นใจดีใจดียังมาขึ้นฮอดเพิ่นอยู่สิได้ไป มีโอกาสสิได้แวะหาเพิ่นทักทายเพิ่นอยู่เพิ่นให้ไหมคะตังเพิ่นให้นั่นน่ะ เอาตังเอาให้เพิ่นแบบบ่ฮู้จักกันเด้ค่ะ เพิ่นมีน้ำใจ ไปบางอย่างนี่ก็โอ้ยบ่ได้แวะเพิ่นบ่ได้ลงท่าเรือทางพุ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นน่ะเม็ด ลูกที่เพิ่นเอาให้200 บาทว่าขัวบักไงสวนเองเพิ่นว่าสวนเพิ่น เลย นี่200ก็โอเค200ก็เยอะอยู่นะคะ ถือว่าเยอะมากเลย นึกเห็นตอนที่ว่า ไม่ใช่หน้าสตอนะคะ แพงถ้าอยู่เบื้องนอก ก็สิแพงเนาะค่ะเนาะ อันนอเลี้ยงกับ50 บาทก็ได้หลายหลายค่ะ ถึกใจ โอเคค่ะ มาทักมาทายมื้อนี้ ทักทายเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะคะ ถ้าฝาก ชอบคลิปนี้ คลิปของแม่เลล่าพาเพลิน เจอกันคลิปใหม่ค่ะ